ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิงโหราโหรา24 Line ID @โหราโหรา24ให้เขาหาให้ครับติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ ให้คำปรึกษาฮวงจุ้ยบ้านออฟฟิศอาคาร กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย
ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านครับ ดวงรายสัปดาห์ของท่านก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ 16 พฤศจิกายน เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 22 พฤศจิกายน ดาวอาทิตย์ทับลัคนาราศีพิจิกเป็นที่เรียบร้อย ราหูนะครับยังคงลอยอยู่ในเรือนความรักคู่ครองหุ้นส่วน ได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์ที่เขาเรียกว่ากีตะเกณฑ์ราหูมาจากภพ พันธุ ของชาวลัคนากรกฎ นะครับต้องบอกลัคนาราศีพิจิกนะครับต้องบอกชาวพิจิกแบบนี้ว่า ในสัปดาห์หน้านี้นั้นเป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาพิจิกนะครับจะมีอะไรที่ทำให้คุณนั้นแฮปปี้มีความสุขขึ้นมา มองกันชัดๆ2เรื่องคือ 1 คุณติดต่อประสานงานหรือเจรจาอะไรไว้ก่อนหน้านี้ มันมีโอกาสที่จะสำเร็จได้ผล ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อหรือเจรจาในเรื่องของงาน รวมไปถึงเรื่องของที่อยู่อาศัย นะครับ บ้านช่องที่อยู่อาศัยรถยนต์ นะครับยังรวมความไปถึงสิ่งละอันพละน้อยที่จะทำให้ชะตาชีวิตของคุณนั้นแฮปปี้แล้วก็ก้าวหน้าขึ้น ก็บอกแล้วครับว่าดาวราหูที่เล็งลักตรงนี้ได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์แล้วก็กีตะเกณฑ์เป็นโยกเกณฑ์ชั้นสูงของชาว ลัคนาพิจิกแล้วก็ราหูยังไปโยกกับอังคารซึ่งเป็นคู่ธาตุลมและก็ไอ้ดาวอังคารนี้เองมันเป็นดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีพิจิกโดยตรง ก็ดูไปดูมาแล้วสงสัยสัปดาห์หน้านี้ชาวพิจิกน่าจะมีข่าวดีอะไรบางอย่างเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับ แต่ก็มีสิ่งที่จะต้องระมัดระวังอยู่เช่นกันเพราะว่าดาวพุธนะครับโคจรเป็นวินาศกับชาวลัคนาราศีพิจิกให้ระวังเรื่องของคำพูด การเจรจาต่างๆต้องพูดจาในลักษณะถ้อยทีถ้อยอาศัยต้องเรียบเรียงคำพูดให้เป็นอะไรที่สื่อสารไปแล้วนำพาความยุ่งยากใจมาให้ภายหลังให้เลี่ยงเลยขอให้คิดให้ละเอียดให้รอบคอบ และสัปดาห์หน้านี้ทั้งเรื่องคำพูดเรื่องเอกสารในการติดต่องานคือตัวงานภาพรวมสำเร็จจริงแต่จะจุกจิกเกี่ยวเรื่องของเอกสารทำให้หงุดหงิดทีเดียวสำหรับชาวลัคนาราศี พิจิก แล้วที่ต้องเตือนกันแบบนี้เพราะว่าดาวอาทิตย์เองนั้นก็คือดาวเจ้าเรือนการงานโคจรทับลัคนาราศีพิจิกอาทิตย์ทับลัคเนี่ยมันร้อนรุ่มครับ หงุดหงิดง่ายไอ้นู่นก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่ดีมีแต่คนทำแต่เรื่องหงุดหงิดให้กู นี่แหละครับไอ้พิจิกมันจะคิดแบบนี้บางครั้งเนี่ยเพราะว่าอาทิตย์มันมาทับลัคหรือภาระเรื่องงานมันเยอะบางทีมันก็อยากจะบ่นว่าทำไมงานกูเยอะชิบหายเลยครับสัปดาห์หน้านี้ <laughs> นี่คือชาวลัคนาราศีพิจิก แต่ความโชคดีอย่างหนึ่งก็คือว่าดาวอาทิตย์ที่มาทับลัคนาราศีพิจิกนั้นก็ไปโยกกับดาวพฤหัสซึ่งอาทิตย์กับพฤหัสนั้นเป็นคู่มิตรใหญ่ตามหลักของโหราศาสตร์หรือ Astrology สุดท้ายไม่ว่าจะยุ่งเพียงใดสุดท้ายไม่ว่าคุณจะหงุดหงิดเพียงใดคุณก็สามารถทำมันให้สำเร็จได้เป็นอย่างดีนะครับ วันที่จะนำมาซึ่งความหงุดหงิดในเรื่องของการงานในสัปดาห์หน้าก็คือวันอังคารที่17และวันพุธที่18โดยเฉพาะพุธที่18เนี่ยหงุดหงิดชิบหายเลยครับไปดูให้ดีพฤหัสที่19ศุกร์ที่20 2วันนี้จะมีข่าวดีในเรื่องเงินเงินทองทอง นะครับในเรื่องของการติดต่อประสานงานในเรื่องเงินเงินทองทองเรื่องบ้านเรื่องที่ดินเรื่องอสังหาริมทรัพย์เรื่องรถยนต์เรื่องอะไรก็ตามที่เป็นผลประโยชน์กับชาวลัคนาราศีพิจิกย้ำว่าวันพฤหัสที่19และวันศุกร์ที่20ส่วนวันเสาร์ที่21นั้นเป็นวันเสาร์ที่คุณรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็สบายใจขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของความรักนั้นต้องบอกให้ฟังแบบนี้ครับดาวความรักจริงๆนั้นโคจรเป็นวินาศนะระมัดระวังเรื่องของคำพูดหรือการสื่อสารกับคนรักสักนิดหนึ่ง แต่ความว่าเป็นวินาศตรงนี้นั้นก็ไปอยู่กับดาวพุธซึ่งเป็นคู่ธาตุน้ำและดาวศุกร์ที่เป็นวินาศได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี มองอีกแง่หนึ่งชาวพิจิกนะครับอาจจะได้โชคอะไรบางอย่างแบบบังเอิญแบบไม่ได้ตั้งใจจากคนรักคู่ครองก็เป็นได้ แต่ดาวที่เป็นวินาศนั้นอยู่กับดาวพุธก็ต้องระมัดระวังคำพูดหรือความคิดของตัวเองบางทีเราคิดไปเองมโนไปเองน้อยเนื้อต่ำใจทำให้เราหงุดหงิดทำให้เราผ่านอารมณ์ไม่ดี สิ่งเหล่านี้ถ้างดถ้าละเว้นได้ถือว่าดีมากในช่วงที่ดาวมันเดินในลักษณะนี้แล้วถ้าคุณ เลี่ยงความขัดแย้งได้ในทุกกรณี ด้วยคุณสมบัติของดาวศุกร์ที่เดินเป็นเกษตราธิบดีตรงนี้ถึงแม้ว่าอยู่ในภพวินาศก็ตามเดี๋ยวจะมีโชคลาภตามเข้ามาแบบไม่คาดฝัน ขอให้ชาวพิจิกทุกท่านโชคดีส่วนคนโสดมีโอกาสที่จะมีคนมีเจ้าของมาชอบพอมาถูกใจหรือคุณเองนั้น ไปถูกใจเอาคนที่มีเจ้าของก็ได้ <laughs> อะไรของมึงมาเนี่ยโชคดีครับชาวลัคนา
ต้องการเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตของท่าน ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE ID Master หมิง 6666
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล
สนใจลงโฆษณากับทาง YouTube ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ผ่านสายตาท่านผู้ชม 80,000 ถึง 100,000 วิวต่อวัน เจ้าของรางวัลแพลตินัมจาก YouTube อเมริกา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE ID Master หมิง 6666